เบิร์ด Channel กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง Bird Channel กับคนเลี้ยงปลากัดมือใหม่ ช่วงนี้ก็จะป่วยๆอยู่หน่อยนะครับ ไหล่ด้านซ้ายนี่เส้นยึดลามมาหน้าอกลามมาหลังไหล่ กระดิกตัวแทบไม่ได้เลยตอนลุกตอนนั่งตอนนอนโอยไปหมด ก็วันนี้เราจะมานำเสนอปลาคู่หนึ่งนะครับ เป็น เพิ่งไปล้วงเจอมาก็น่าสนใจ เดี๋ยวจะเอามาทำ F ต่อ เพราะว่าชั้นนี้เท่าที่จำได้ที่มันเกิดมาเป็นปลาสองหาง สีน้ำเงินล้วน ก็พอดีผมจะมาจับเข้า F เพื่อทำปลาเนื้อดำ ชั้นหนึ่งเพื่อเป็นปลาเนื้อดำต่อไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ปลาคู่นี้ลักษณะเป็นยังไง แต่ว่าตัวผู้เขาเป็นโรค หูดอยู่ ผมว่าจะรักษาหูดก่อน แต่ทีนี้ผมกลัว เพราะผมจะทำครั้งแรกกลัวมันตาย ก็เลยว่าจะจับรัดก่อน รัดเสร็จได้ลูกให้มันเลี้ยงลูกก่อน แล้วก็เอาขึ้นมารักษาหูด ก็เดี๋ยวไปดูตัวกันครับ ลักษณะน้องเขาก็ ผมทิ้งไว้นานนะครับไม่ได้เปลี่ยนน้ำ สังเกตดูที่ครีบที่หางครับ ถูกน้ำกัด ก็นี่แหละครับผลเสียของการที่ไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำปลาก็หนึ่งจะป่วย สองครีบเครื่องนี่ถูกน้ำกัดเป็นรอยหมดครับ ยิ่งตัวเมียนี่ถูกน้ำกัดหางกระจายเลยครับ ทีแรกผมนึกว่าปลากัดกันไม่ใช่ เพราะน้ำทิ้งไว้นานเป็นเดือนอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนน้ำที แล้วก็อาการหูดของเขาก็เพิ่งเริ่ม แต่ผมจะจับรัดก่อนนะครับ รัดให้ได้ลูกก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นมารักษา เพราะว่าผมกลัวรักษาแล้วกลัวตายก่อนกลัวไม่ได้ลูก อย่าลืมเลยครับถ้าลืมทิ้งไว้อย่างเงี้ยเรียบร้อยครับน้ำกัดเครื่องเสียหมด เดี๋ยวผมตักตัวเมียขึ้นมาให้ดู ถ้าปลากัดกัน เอามาหมักหน่อยเครื่องก็จะขึ้นครับอันนี้ถ้าโดนน้ำกัดยังไงเครื่องก็ไม่ขึ้นครับ ผมรักษาเป็นเดือนแล้วเครื่องก็ไม่ขึ้นหางเหินก็ยังอยู่ แต่คู่นี้น่าสนใจมากครับทำเอฟแล้วน่าจะออกมาสวย ตัวเมียอย่างสวยเลยครับ ลายอวตาร เดี๋ยวผมก็จะทำการ เอาไปพานไว้ก่อนนะครับพานแล้วก็ขุนอีกสัก 3-4 วัน เร่งไข่ตัวเมียอีกนิดแต่ไข่ก็ท้องตรงแล้วครับ แต่เร่งอีกสักนิดนึง เสียดายมาก ดูครับน้ำกัดเป็นรูหมดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลงพานกัน ก็เหมือนเดิมครับการเตรียมบ่อพาน รอบนี้ผมจะใส่ใบหมวกกวางไปหน่อยนะครับ เพื่อเร่งปฏิกิริยาให้เขาอยากผสมพันธุ์กัน เกลืออีกหน่อย โหลหมดเดี๋ยวใช้โหลไอ้นี่เลยก็แล้วกัน เป็นDT เนื้อดำนะครับ เทใส่ไปเลย ใช้โหลนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะเทียบแล้วก็ขุน ไปพร้อมกันในนี้เลยนะครับ เต็มที่ก็4วัน ผมกลัวหูดเขาจะใหญ่ขึ้นในตอนเลี้ยงลูกจะรักษายาก แต่เอาลูกไว้ก่อนครับไม่เป็นไร กลัวรักษาแล้ว พ่อจะตายไม่ทันได้รัดเพราะตัวผู้สองหางเหลืออยู่ตัวเดียวด้วย โอเคครับท่านที่ติดตาม การเทลูกปลาอยู่พรุ่งนี้น่าจะได้ลงคลิปนะครับ เพราะร้อยหายเจ็บไหล่ไม่งั้นผมยกกระมังไม่ได้ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมีคลิปเทลูกปลา เป็นเคสที่ไม่รับ อีกช่วงหนึ่งนะครับ สำหรับชุดนี้เดือนนี้เดือนอะไร กันยา ตุลาพฤศจิกา ธันวา หลังปีใหม่ครับได้พบกันแน่ชุดนี้ มาติดตามชมกันว่าผมจะได้สองหางแบบไหนออกมา ผมเข้าไว้แล้วนะคอกหนึ่ง เข้าทำเอฟไปแล้วคอกหนึ่งแต่ว่า แม่สองหางแต่พ่อไม่สองหาง แม่มันน่าจะตัวนี้แหละ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ